สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINE Ranger ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ผมมา รีวิวเจ้าอ่า เวโรรานะโอเคก็ เอาตรงผมคิดว่าไม่อยากจะรีวิวสักเท่าไหร่นะเพราะว่า จะว่าไงดีเนื่องในตัวที่แบบอ่าไม่ค่อยจะโหดสักเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าใครชอบนะก็สามารถปั้นขึ้นมาเล่นได้นะโอเค มาอยู่กับมังกร วายุข้างนะเวโรล่านะครับโอเคเป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับโอเคมีค่าติกายอ่าเวลร้อยสี่สิบที่อ่าเจ็ดแสนสองนะค่าพลังชีวิตที่สองล้านเจ็ดความเร็วการโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบห้าความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะแล้วก็ระยะการโจมตีหนึ่งร้อยแปด สองร้อยแปดสิบนะครับโอเค ก็คูลงคูดาว skill ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค cooldown Ranger ปกตินะครับเก้า hyper สิบสาม ค่าแร่ธาตุใช้ หนึ่งพัน สี่ร้อยห้าสิบ นะครับโอเค เรามาดูกันอ่า skill skill อ่าเป็นอ่าสร้างความเสียหายกระเด็นถอยหลังแล้วก็ลดพลังโจมตีศัตรูนะ skill ที่สองเป็น buff cri แล้วก็ buff อ่า buff ติด cri buff ความเสียหาย cri แล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเวโรรานะ ก็ใส่เป็นอ่าแซลลี่ อ่าคริสต์มาสแล้วก็กระดิ่งนะครับเพื่อลดแร่นะอะไรประมาณนั้นนะครับโอเค สำหรับเวโรราผมไม่รู้จะรีวิวอะไรดีว่าถามว่าตัวนี้เก่งมากขนาดนั้นไหมก็ คงจะไม่ถึงนะเพราะว่า อ่าเรื่องที่ตัวที่แบบไม่ค่อยจะมีอะไรแบบหวือหวานะผมมองว่า collabo รอบนี้ไม่ได้แบบ แลดูแบบเอ่อยังไงล่ะ แบบเก่งจนเวอร์นะ ผมคิดว่าก็ต้องมีการ อ่าปรับบ้างนะแต่ในรอบไททันมันก็มีแค่เอเรนนะเอเรนที่แบบที่แบบดูโหดกว่าคู่เทพของเขาก็คืออ่า เจ้ารีวายนะครับโอเคเดี๋ยว <laughs> เป็นทีมก่อนนะ โอเค ก็เก่งกว่าในเรื่องจะว่าไงดีทั้งเรื่อง skill หรือว่าเรื่องค่าแฝงอะไรต่างๆนะ เพราะว่ารีวายก็ผมมองว่ารีวายกับเจ้าริวารุในเดือนนี้มันแบบแอบคล้ายๆกันนะในเรื่อง skill แบบบางครั้งก็แม่นบ้างบางครั้งก็ไม่ตายบ้างนะโอเคก็บางครั้งก็หงุดหงิดอยู่นะโอเคถึงจะหงุดหงิดแต่ว่าความสามารถในเปอร์เขาโหดไงเออก็มาอ่า ทำให้ตัวมันโหดขึ้นใน <laughs> ในความสามารถนะจะว่าเก่ง เก่งว่าความสามารถนะครับ อาจจะไม่ได้เก่งด้วยเนื่องเรื่องเนื่องด้วย skill ของตัวเองนะ โอเค เวโดร่าโอเค ปิ้วกระเด็นนะ อืมแล้วก็ buff นะ ก็ skill buff เขาเป็นอ่า skill buff สองจังหวะนะครับ buff หน้าป้อมแล้วก็เข้าตำแหน่งนะ โอเค ประมาณนี้นะ อืม ถามว่าเรื่องอ่า skill มันสวยไหมก็สวยอยู่นะ อืม ก็ก็ก็ใช้ได้อยู่นะ อืม อ่า collabo รอบนี้ ทุกตัวเกือบจะทุกตัวเลยมั้งที่แบบ อืมแลดู skill สวยนะ แล้วก็ แอนิเมชัน skill ผมก็มองว่ามันยังช้าอยู่นะ อืม อืม ค่อนข้างจะประมาณนึงเลยนะ อืม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเวโดล่านะ เดี๋ยวไปตี พี วี พี ให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวก็ผมก็ใส่เวโดล่าลงไปเลยแล้วกันนะ โอเค เอาแทนตัวกันบินไปเลยนะ โอเค ทีมนี้ ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะ โอเค น่าจะบวกได้อยู่นะ เขามีธาตุไม้กันห้าตัวเลยนะ โอเค หกตัว อือหือ ก็ถามว่าบวกได้ไหม ก็บวกได้นะ แต่ผมคิดว่าเดือนนี้มีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนอยู่นะ ผมอยากจะได้สักชิ้นมาติดให้กับรีวายซะเหลือเกินนะ รีวายแบบยังไงล่ะ ไม่โดนอะข้ามเดือนมาไม่โดนจริงๆเลยอะแบบ อือหือ ใครใช้งานอยู่ก็น่าจะแบบสังเกตได้นะว่า รีวาย skill ไม่ค่อยจะโดนนะโดนแล้วก็โดนบางครั้งก็ไม่ตายด้วยนะ ผมก็มองว่า อือหือ บางครั้งธาตุไม้ก็ โอ พี เกินไปนะ โอ พี จนแบบทำให้ธาตุไฟมันแบบดูกระหลงโป้งมาเลยอะ <laughs> ก็ทำให้ธาตุไฟแบบดีๆที่แบบสามารถกำจัดธาตุไม้ได้อะมันแทบจะไม่มีนะ เอาเว้นไว้สักหนึ่งตัวก็คือบากินะ บากินี่ก็เป็นลูกรักของ จี เอ็ม เขานะ อืม ก็เว้นไว้สักตัวหนึ่งนะ โอเค <laughs> สำหรับธาตุไฟตัวอื่นก็ตามนั้นนะครับ ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ ก็เห็นเห็นกันอยู่นะ <laughs> โอเค ทีมนี้มีบากินะ บากิมีรีวายนะ โอเค เดี๋ยวน่าจะถามว่าสู้ได้ไหมก็อาจจะสู้ได้นะ เดี๋ยวต้องมีจังหวะในการเล่นสักนิดหนึ่งนะ โอเค บางครั้งอ่า timing ไม่ค่อยดีก็อาจจะแพ้ได้อยู่นะ อืม บินเหรอ บินไปไหนนะหนุ่ม อืม ทุกวันนี้เอมิเรียยังถือว่าเป็น key หลักสำคัญของทีมผมอยู่นะ <laughs> เนื่องด้วยอ่า <laughs> ถ้าไม่แบกทีมขึ้นมาแบบหลีกเพชรได้สบายๆเลยนะ ถ้าขาดไป ถ้าขาดน้องไปสักอาทิตย์หนึ่งผมคิดว่าก็น่าจะ <laughs> พี พี ผมน่าจะล่วงมาไกลอยู่นะ น่าจะสูงสุดน่าจะขึ้นแค่ได้แค่ทองสามไม่ใช่สิทองหนึ่งอะขึ้นเพชรไม่ได้นะ อะไรประมาณนั้นนะ โอเค ก็ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่แบบเนิบๆไม่ค่อยไปนะ ยังช่วงต้นเดือนอยู่เลยนะ เดี๋ยวช่วงกลางเดือนช่วงเล่น stage วิ่งจบแจกของนั่นนู่นนี่นะ ก็ว่ากันไปนะครับ พอถึงรอบนั้นเดี๋ยวค่อยแบบ อ่าเร่งในการหาเออแต่ผมคิดว่าไอดีต่างๆก็คงจะเร่งนะแต่เดือนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไปเร่งเรื่องเกียร์ซะมากกว่านะที่ไม่ดี อาจจะเติมอ่าแพ็กเกจอ่า login เนี่ย ที่แบบ login ได้อ่าวันละเท่าไหร่หกสิบหรือเปล่าหรือสี่สิบอะอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่าอยากได้เกียร์มากเลยนะในรอบนี้ ก็สายฟรีอย่างผมกระเป๋าตังค์ก็เริ่มจะอ่าสั่นเครือบ้างนะโอเค มา โอเคไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ริบรุถามว่า buff มาหรือยังผมมองว่าก็ นิดนึงอ่ะแบบนิดนิดนึงอ่ะใคร อ่าใช้งานอยู่ก็น่าจะ จับสังเกตได้นิดๆหน่อยๆนะในการเล่น พี วี พี บางครั้งก็ อ่าเริ่มจะโดนขึ้นมาแล้วบ้างนะถ้าอ่าติดเกียร์ skill โดนแน่นอนเนี่ยก็แบบอาจจะหวังผลได้ในระดับหนึ่งเลยนะแต่ถามว่าตายไหมก็ไม่ไม่ตายอ่ะเอาตามนั้นนะครับ อืม จะว่าไม่ตายเลยก็คงจะดูน่าอับอายเกินไปนะ ก็ถ้าเป็นแพ้ทางอย่างบากิใน ในทีมแบบยังไงล่ะถ้าเล่นรวมทีมกันก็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 ไม่เห็นแบบตายบ้างอยู่นะอืม โอเคแล้วก็ผมว่าจะทำอีกหนึ่งคลิปก็คืออ่าคลิปรวบรวมตัวอ่าคู่เทพที่ไม่ทะลุอมตะนะ ผมมองว่าก็เป็นหัวข้ออ่าสำคัญในการพูดคุยอยู่นะเพราะว่าอ่าบางครั้ง <laughs> ทำไมตัวเกมต้อง ถึงทำไมต้องทำอะไรแบบนั้นขึ้นมาด้วย แล้วก็อาจจะตั้งข้อสงสัยสักนิดนึงว่าทำไปทำไมนะ แต่มีผมก็มีความคิดอะไรแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องเหตุผลอ่ะถ้าทำคู่เทพออกมาอย่างนี้ตลอดตลอดก็ คงจะไม่ดีเหรออาจทำให้เกมเสียสมดุลหรือยังไง อืม ก็อาจจะเป็นไปได้นะโอเค ไป เรียบร้อยนะ ฮึบโอเค ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าเวโดล่าก็เข้ามาในทีมแล้วก็เล่นได้สะดวกอยู่นะแต่ว่าไม่เล่นจะดีกว่านะ <laughs> แต่ถ้าใครชอบก็ปั้นขึ้นมาเล่นได้นะแต่ส่วนตัวผมแบบอืมไม่ค่อยจะอ่าสักเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะถ้าใครชอบก็ปั้นขึ้นมาเล่นได้นะแต่ถ้าใคร มองว่ามันไม่เก่งหรือว่าไม่ได้ชอบก็ก็ข้ามไปนะครับโอเค เอาเป็นว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ